เหตุผลอะไรที่พระเจ้าเลือกยูดาสอิสคาริโอตทั้งทั้งที่รู้ ว่าเขาจะปฏิเสธทรยศหักหลัง ขายพระเยซูด้วยเงิน สามสิบ เหรียญ ยูดาสเป็นหนึ่งในสาวก สิบสอง คนที่อาศัยอยู่กับพระเยซู และติดตามพระเยซูเป็นเวลานานถึง สาม ปี ยอห์น หก ข้อ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเอ็ด พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า เราได้เลือกพวกท่าน สิบสอง คนแล้ว มิใช่หรือ และคนหนึ่งในพวกท่านเป็นมารร้าย ยอห์น หก ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด พระองค์ตรัสถึงยูดาสอิสคาริโอต บุตรชายของซีโมน เพราะเขาเป็นผู้ที่จะทรยศพระองค์ โดยเป็นคนหนึ่งใน สิบสอง คนนั้น หนึ่ง เพื่อให้สำเร็จตามคำพยากรณ์ สดุดี สี่สิบเอ็ด ข้อ เก้า ใช่แล้วเพื่อนสนิทของข้าพระองค์เอง ผู้ซึ่งข้าพระองค์เคยไว้วางใจ ผู้ซึ่งเคยรับประทานอาหารของข้าพระองค์นั้น ได้ยกส้นเท้าของเขาต่อสู้ข้าพระองค์ สอง โดยพระคุณพระเยซูเคยเตือนยูดาสแบบตรงๆ จะมีคนทรยศพระองค์ เพื่อให้เขากลับใจใหม่แต่เขาก็ไม่กลับใจ ส่วนสาวกคนอื่นๆ ก็ไม่รู้ยูดาสเป็นคนทรยศ มัทธิว ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบเอ็ด และขณะที่พวกเขารับประทานกันอยู่พระองค์ตรัสว่า เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคนหนึ่งในพวกท่านจะทรยศเรา มัทธิว ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบห้า แล้วยูดาสผู้ซึ่งได้ทรยศพระองค์ตอบและทูลว่า อาจารย์เจ้าข้าคือข้าพระองค์หรือ พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านพูดเองแล้วนี่ หลังจากที่ยูดาสทรยศพระเยซู เขารู้สึกแค่เสียใจ แต่ไม่กลับใจใหม่มีใจแข็งกระด้าง ข้อคิดที่ได้ การรักเงินมากกว่ารักพระเจ้าคือหายนะฝ่ายวิญญาณ เพราะคิดว่าเงินคือทุกสิ่งหรือคำตอบของชีวิต การทำอัศจรรย์ได้รวมถึงการมีตำแหน่งบทบาทฝ่ายวิญญาณ ไม่ได้การันตีว่าคนคนนั้นจะรอด หากท่านไม่รักษาชีวิตทำตามแผนการน้ำพระทัยพระเจ้า ซึ่งแต่ละคนทำหน้าที่บทบาทไม่เหมือนกันตามอวัยวะในพระกายของพระคริสต์ เราผู้เชื่อต้องการกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ช่วยสนับสนุนเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ยอห์น สิบเจ็ด ข้อ สิบสอง ขณะที่ข้าพระองค์ยังอยู่กับคนเหล่านั้นในโลกข้าพระองค์ได้พิทักษ์รักษาพวกเขาไว้ โดยพระนามของพระองค์คนเหล่านั้น ที่พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์พิทักษ์รักษาไว้แล้ว และไม่มีผู้ใดในพวกเขาเสียไป ยกเว้นลูกของความพินาศ เพื่อข้อพระคัมภีร์นั้นจะถูกทำให้สำเร็จจริง